สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินพี่น้อง มาอันฮักเอาแนงหน่อไม้อยู่ คันนาเขาเองเนาะ ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องนี่สองสำแหน่ง มากะโชคดีซ้ำพี่น้อง มาพ่อเฮ็ดบดอ่อนพี่น้อง กะ ดีเลยเนาะกะ พอดีแกงสแกงหน่อไม้หาบ่หลายดอกมื้อนี้เพราะว่าไปบ่ายเลยพี่น้อง มื้อยามใดไปยามนั่นนะตะบิดว่าสิบ่ไปให้แล้วบัดนี้โอ้ยว่ะ เฮ็ดมักบวบเนาะไปเล็มมักบวบน้อยได้สามสี่หน่วยก็เลย เออไปหาเอาหน่อไม้ก่อนสักกำหนึ่งไปบ่ไกลได้กะว่ากำหนึ่งไปแกงใส่เฮ็ดใส่หยังกะ ให้มันได้อันพอกินจักหน่อยกะยาดอกพี่น้อง ตะกี้ไปฮักเอาแนงหน่อไหลนะฮันสองอัน มาพ่อเฮ็ดบดในนี่พี่น้องเป็นตอจิก ในนี่มันออกเลยเลยได้ ออกสุดนะกะคอยมาเฮ็ดมันแก่บ่แล้วมันข้อยก็เลยบ่ได้เก็บเนาะ นี่พี่น้องแต่กะบ่หลายปานใดหลายดอกอยู่ เฮ็ดบดอ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามแฮงโอ้ใบใบกกสองฟ้า ดอกยังน้อยอยู่ก็มีนี่ คำใหญ่สำนีเบิดคือสิดีเนาะแต่ก็เก็บไปเลยไปใส่แกงหน่อไม้พอดีแซ่บพี่น้องเลย โอ้ยคักคักมาน พ่อเห็ดบดนี่ก็คักแล้วพี่น้อง ได้อัน ลายได้สุบกินเนาะดอกน้อยอันนี้เขาก็สิปะ แต่มือใหม่บ่ได้มากะปะมันเถ่าค่าคอนนี่แหละพี่น้องเลย นี่ นี่คือดอกน้อยๆแบบนะคะเขาสิปะเนาะ อ้าวมันอ่อน อ่อนเพราะดึงมันแน่นแล้วมันดอกมันรุด เอารถตัวนี้ ขับเข้ามาคู่มือยังว่ามาจอบไปอีกมือใหม่ แต่ตัวมันน้อยแห้งเป็นกระตุ่ม เอาไปใส่แกงทำไมพี่น้องเด้ได้กำหนึ่ง จะไปเบิ่งคอนตัวใดมันน้ำมูนี่ที่เขาผ่านไปเนาะก็สีช่องเบิ่งน้ำเผื่อว่าได้ตื่มกันพี่น้องเลย มาเบิ่งอยู่ต่อตัวนี้พี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดน่าจะต่อกุกจิกนะ ป้านี่เด้พี่น้องโอ้ย ข่อยบ่ได้ฮู้เลยว่าเห็ดบดออกนี่ เห็ดนะหันจังฮู้ว่าเห็ดบดออก ป้าโต งามอีหลีพี่น้อง โอ้คักอีหลี ตามหากอันนั้นมันก็จะบ่มีอีก อืม นี่ยังอ่อนอยู่พี่น้อง โอ้ดีใจหลายได้เห็ดบด ไอ้ยา เบิ่งทางเทิงคือว่าแก่นี่ยังอ่อนอยู่นี่ ดอกมันงามผู้อยู่ผู้ก็มีพี่น้อง เออมัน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  หากมันทางพี่เจ้าก็มีอีกว่าจะขี้เหงื่อพอบนทางซุ่มเสยเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดบดออกถ้าบ่ไปหา หักแนงหน่อไม้ในคันอันนั้นน่ะบ่เห็น อันเฮ็ดบดเผาบดแล้วแล้วนี่ อันนี้ง่ามันง่ามันถมขี้ดินไว้ โอ้ย อึ๊บ โอ้ยคำได้หลายนี่สุบกินแล้วนี่พี่น้อง คอยแห้งบ่ได้กินสุบเฮ็ดบดแต่เฮิงแล้วเพราะว่ามัน เวลามันออกก็บ่ได้ไปหาน้ำหมูเนาะ นี่ กำลังพอดีสุบพี่น้องเอ้ยนะหันนะยังอยากดอกน้อยอยู่นะหัน ใส่แกงหน่อไม้พร้อม ดอกนะหันนะพอดีใส่แกงหน่อไม้ ดอกในนี่ค่ะพอดีสุบพี่น้องนี่นี่นี่ ขนาดเห็ดบดแห้งก็ยังกินเนาะอันนี้อ่อนๆได้พี่น้องเลย โอ้มันมันมัน อยู่ในหากกกจิก เห็ดบดมันออกมันหมักออกในกกจิกเนาะเงากกจิกเลยนี่ คำคอนมันหาคำเปลือกมันหล่อนแล้วก็มัน คำเปลือกมันบ่มีแต่มันก็บ่เคยออกพี่น้องเปลือกมันหล่อนหมดเลย เถื่อมันหกเขาบ่เห็น ทั้งเถื่อกะ เขาบ่ฮู้ว่าเห็ดออกบังเอิญเขาไปเห็นมัน มันแห้งบ่เลยกะลังเถื่อก็บ่ได้เอามันบ่ลายเลยเนาะ เบิ่งมีอีกบ่ มีหางแตนแถวนี้เหรอมึงเอ้ย บ่อยากสิคิด อันนี้แก่เติบแล้วนี่จังว่าแก่เติบ อันนี้น่าจะเป็นดอกมันออกก่อนเนาะพี่น้อง ไอ้ยา ดอกสำกินนี่ค่ะพอดีสุกกิน แก่เติบแล้วนี่ แบบนี้พอดีอัน ซับ แกงโอ้ยงาม ออกมาเบิดงามือเดียวพอดีจังปิดออกเนาะพี่น้อง ปะซะอัน ปิดออก หลังจากที่เก็บเฮ็ดอัน อันนี้คือตัวเขาได้อยู่คอนตัวนั้นเนาะดอก น้อย ถ้ามันใหญ่มันก็สิได้เติบถ้าใหญ่สำนี้สิพอดีสุบ สำนักก็พอดีใส่แกง แล้วก็จะมีรุ่นดอกแก่เติบจักใส่เลยดอกแก่เติบนี่เลยพี่น้อง นี่เบิ่งแบบนี้คือแก่แบบนี้อ่อนอ่อน โอ้ยได้ลายเติบได้พี่น้องอันนี้มันดอกใหญ่เนาะตัวนี้ ตัวเขาพ่อคอนตัวนี้มันดอกใหญ่ก็เลยได้ตื่มกันหลายเติบเลยเด้พี่น้องเอ้ย ขับสุบก็เพราะสุบเติบเลยเด้นี่ ขนาดเฮ็ดกระด้างแห้งเขาก็ยังสุบเนาะอันนี้อันนี้มันยังบ่ได้แห้งนะ แต่ว่ามันแก่ตัวนี้ยังอ่อน นี่พี่น้อง โอ้พออีกนะกว่าเนาะพอได้สุบกินพี่น้องหวานอีกแล้วพี่น้องดีใจหลาย นี่ตัวนี้ เบิ่งก่อนพี่น้อง อันนี้สิเป็นอันคอนจิกที่พ่อเพิ่น เอามาใส่คันนาแล้วก็สิป้านคันทมนะพี่น้อง ส่วนที่มันยังเห็นคอนไม้อยู่หน่อยนึงค่ะ บ่หัวดอกแก่ดอกอ่อนถึงได้จับเบิ่งก่อนเนาะ อ้าวโก้ยมาซาโพดพี่น้อง มันแห้งแล้ว ว่าเบิ่งทางหน้าเบิ่งบ่ออกว่ามันแห้งหรือบ่แห้งเนาะคือต้นนี้เบิ่งคือดอกอันนี้มัน แห้งแล้วก็เอาพี่น้อง หลายดอกอยู่ได้น่าเสียดายเนาะคือว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดออกถ้าบ่บังเอิญเฮ็ดอันนั้นเขาก็บ่ฮู้ ตอนที่เขาเอาดอกน้อยมันน่ะตัวมันออกน้ำลังอันนี้มันออกแต่ลายมือแล้วพี่น้อง นี่เด้พี่น้องนี่ มันเห็นแต่ไม้มันเท่านี้มันออกเรื่อยๆดอกเนี่ยนี่มันออกสุดก่อน สุดก่อนแต่ว่าเฮามันบ่ลายมันแห้งแล้วเลยบ่เอาเนาะ นี่น่าเสียดายมากเลย แต่บางดอกก็ยังบ่แห้งแต่ว่ามันก็แก่แล้วเนาะ บางดอกก็ยังเปียกๆยังชุ่มๆอยู่พี่น้อง เอาไปแช่น้ำแล้วก็ผัก ผักเห็ดเป็นอันน้อยๆโอ้ยมันรุดออกมาเบิดไหมเลย ใส่แกงเขียด ก็ได้พี่น้อง ดึงมาได้กับป้าดอกนะเนาะ นี่ มันแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย มันแห้งเลย กับปะ ฮะ มาก็คือคบกันแล้วบัดนี้ ไปทำกันสามโตเพราะว่าคบกันเองบ่นะ หูลายดอกพี่ได้พี่น้องล้อมไปหอด มันมั่งออกเรื่อยดอกนั่นนี่ก็ได้ คำดอกแห้งมันหาแต่ตัวมันใหญ่เติบเนาะ ตัวได้น้อยกับป้าพี่น้อง เอา ไปหาเห่าสร้างสนั่นอยู่บัด นี่มันบุขี้ดินขึ้นมา นี่โอ้ยลายอยู่เลยอันนี้ชุดก้อนอันนี้ มันออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ เห็ดปดก็ได้ ดึงเอาแต่ตัวใดมันงามพี่น้อง ดอกแห้งมันก็จะเอิ้นเฮ็ดกระด้างแห้ง นี่ลายอยู่ได้พี่น้อง โอ้คอมเมนพ่อตอนมันหนุ่มๆสำโตเขาพ่อในคอนเอิ้นในหากไม้ตัวนั้นคักแล้ว ปะไว้น้ำนี่เนาะเป็น เถ่าเป็นเสื้อค่ะนี่ยังลายอยู่นี่ อยู่นี่ก็มี อยู่ขั้นนะ ปะ ลายดอกอยู่ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดกระด้างแห้งดอกแห้งๆแบบนี้ คือแบบนี้ถ้าบ่มีคนมาพ่อก็สิมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง อันนี้คือเหิงเลยนะ บอกแล้วได้ดอกกำเดียวพี่น้องเท่านี้แหละทั้งหลุมก็สิเป็นเฮ็ดเนาะ ก็สิเมื่อเลยพี่น้องวันนี้บ่ได้หาลายเนาะ ดีปอกแล้วก็ได้กำหนึ่งนี่แหละมันก็สิฮักเอาแนงมัน ปอกแล้วก็ได้ดอกกำหนึ่งพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้บุกี่กอหนึ่งยาเลยเนาะบ่ายเลยสิเมื่อละ หาหน่อไม้บ่ได้ลายมัน น้อยหนึ่งพอได้แกงใส่หมกบวบใส่ยัง จักหน่อยพอดีแซ่บ ทั้งหลุมก็สิเป็นเฮ็ดหน่อไม้ก็บ่ได้ลายดอกปอกแล้วแห้งบ่ฮ้อนฮอดกำซ้ำบ่จัก ท้องห้องอุกอุกหิวข้าวพี่น้องสิเมื่อแล้วบัดนี้ บ่ายโมงกว่าๆแล้วมั้งปาน ตะบิดก็คิดว่าบ่ได้มาหาดอกมันนี่คิดอยากเด้ก็เลยมาหาพอดีเฮ็ดมักบวบแล้วก็เลยคิดอยาก เชื่อพี่น้องเมื่อก่อน พี่น้องบัดสิเมื่อมาแหว่บังเฮ็ดนั่นนี่ พ่อเซยพี่น้องอ่อนๆงามๆเลยโอ้ยมานอีกแล้ว อันนี้ตออันนี้ตอหางแต้งเหิงเลยนะ บางทีก็ออกบางทีก็บ่ออก ออกทำม้วนพี่น้องเอ้ย วาดโต คักคักคัก ได้ตื่มกันย้อนเลยเด้นี่ดอก กำลัง แบบพอดีแซบเลยสำนี่เนาะ หยาบแท้ มันมีตัวออกก่อนออกหลังพี่น้อง ออกก่อนจะแก่ไปเลยเนาะ ตัวออกน้ำลังมัน อ้าโต เบิ่ง พอดีดอกมันหมุนเบิดพอมันอ่อน โอ้ ดึงยากลิ้นนะพี่น้อง ดอกไปตาสุก โอ้ย มันดึงบ่ออกพี่น้องแน่น นี่ ออกจุ่มเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง กระทันบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ย มันใหญ่จนไหนเอาไปกินสม ปีกายนี่บ่ดกปีซื้อนี่ดกปีนี่ก็ ดกเติบอยู่พอได้กินอยู่บ่นี่ ยังน้อยอยู่ ผักขะแยงดอกแล้วพี่น้อง เด็ดเอายอดผักขะแยงกัน หอมชื่นใจจริงๆพี่น้อง หิวข้าวแล้วตอนนี้ บ่หิวก็คือจะอยู่บ่ได้ละ เกือบบ่ายสองละ เมื่อเช้าเดี๋ยวบ่มีน้ำหมอกตกแล้ววะ เลือกเฮ็ดหอมพี่น้อง
เอาปะ
หอม บ่มีมะขามกินสมพี่น้องเอ้ยจะเป็นมันอืดมันอยากมะขามก็ได้ อยากอยู่ได้ คุยเจียวประเด็กเมี่ยงผักขะแยง ทำไมกับได้หา ไปหดบนตะเก่าแล้ว ได้น้อยหนึ่งแล้วก็ยาปอกแล้วก็แห้งได้น้อยนั่น มาเลือกเฮ็ดออก บอนจะว่าของมันแห้งเบ่ละเบะบอนคะนาค่ะ
อืม
มันออกก่อนบอนมันออกก่อน ไปตอหังอันเก่าทั้งเทียงห้าง
มันมีหดโตมัน
เอออันนี้นะบอนอันนี้นะใกล้ๆพอดีฉุบอยู่ ดอกแห้งมันในคะน้านะนั่น
กินแต่นี่ดอก เด็กกินนะคะครับ
มาเลือกบางเฮ็ดเนาะพี่น้อง
มันลมหัวลมออกมันสิงออกแล้ว
นี่พี่น้องเลือกแล้วแหละ อันนี้เป็นเห็ดบดอ่อน อันนี้เห็ดบด แห้งกับเห็ดบดดอกดอกแบบแก่แล้วแต่ยังบ่แห้งเนาะ หน่อไม้ก็
แล้ว
นี่พี่น้องหมักบวบพร้อมได้หมักบวบสองสามหน่วย เพื่อแกงใส่กันเนาะ
กินนี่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 
แกงก็เลยมือแรง
แกงยัง
ไม่
โอ้ยแกงทำไมตอนแรงนี่
อืมเออแล้วมาแล้วนะ
มิวกี้ช่วงหนุกวะลูก บุกินข้าวจะมิวกี้กะประมาณนี้เนาะพี่น้องของเซฟ ก็โอเคนะพี่น้องอาหารเขาก็ได้ประมาณนี้ แซ่บแล้ววันนี้เนาะเฮ็ดบดนี่คอมเมนได้อีกสามกองนี่โอ้ย พอสุบอยู่ดอกพี่น้องดอกแห้งเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยยังมิวกี้ลูก สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีจ้ามิวกี้ สบายดีจ้าเฮ็ดลูก